หม่องส้นสันเว้ย มันสิเกิดการซอมบี้บ่ว่าซั่น
พอตุ้มก้าวออกย่างหนีประตูนี่ปั๊บ ซอมบี้เกิดครับ คือติด
มาปลูกผักทั้งนี้เด้อพ่อตอนนี้
พูดเลย
พี่ปีดาฟาร์ม
ว้าวขอบคุณครับเพิ่นเฮ็ดเถียงหน้าไว้เด้อน่ะเป็นตาอยู่เด้อน่ะ
เออ อู้แม่แววแม่กินกาแฟถึงเดือนแล้ว ลงขั้นบันไดมา3-4ขั้นแล้วโอเคค่ะขอบคุณเห็นบ่ขั้น ขับรถแข็งขั้นดูแลกันได้กะมาขอขอบคุณพี่เอ็มค่ะ
ขับรถบ่แข็งดอกครับแต่อย่างอื่นน่ะแข็ง
เขาว่าผมขับได้นะว่าสั่นขั้นแข็งก็มาสั่น
ขับได้อยู่แต่ไม่ใช่ขับรถแข็ง
เอา ขั้นขับแข็งแล้วก็มาไปดูแลกันว่าสั่น
ขับรถได้ ขับรถได้แต่อย่าง
แต่เจ้าจะบ่ง่วงบ่ว่าสั่นเจ้าจะเศร้าเต้นบ่ว่าสั่น
ขับรถได้แต่อย่างอื่นแข็ง
โอ้ยพ่อสั่นเพิ่นเสนอตัวตั้งแต่เพิ่นมาตลอดนั่นพุ่นเด้
ขับรถ
เจ้าทำเจ้าขับแข็งจริงแล้วน่ะแต่มาสมัครเป็นคนขับรถขับว่าสั่นเพิ่นว่า บ่ได้เข้าบ้านเมื่ออย่างนี้ว่าสั่น
ขับรถได้ บ่แม่นว่าขับรถแข็ง
ขับรถใครเลยว่าสิขับรถน้องนี่แหละครับว่าซั่น
เขาเว้ายาวเขาเว้าตีลวดตัวน่ะ
เอาก็ เขาว่าเขาขับรถแข็งอยู่
บ่แม่นเจ้าฟังผิด นี่ล่ะหูผู้เฒ่า
เขาไม่ว่าจากสั่นเนาะ เขาก็เลยว่าเดี๋ยวให้พ่อเป็นคนพิสูจน์
ขับรถได้แล้ว
วัน ไหนว่างก็มาขับให้พ่อดูก่อนว่าสามารถดูแลลูกสาวเขาได้ไหมนี่
เจ้าถามเขาสองเถื่อไปได้ยินอยู่
เออ
ขับรถได้ครับ แล้วแข็งไหมล่ะลูกเจ้านี่ความหมายว่าขับรถแข็งบ่
อืม
เขาตอบเจ้าคนละความหมายบัดนี้แข็งครับแม่เห็นปะ
เตี้ย
เออ รถก็คือส่วนรถเขาคือว่าขับได้แล้วคือเขาจบไปแล้ว
เตี้ย
วันนี้เขาถามว่า
ห่วยใบ มันมาดอกสนะมันสิเป็นตาย่านพวด
เขาถามว่าแข็งไหมลูก
บ่ต้องมาดอกค่ะล่ะอยู่หั่นละ
เออเขาถามว่าแข็งไหมลูกเจ้าก็เป็นบ้าไปตอบเขา เขาก็ตอบมาตัวว่าแข็งครับแม่เลย
บ่มีฮอดมือหยุดกันนั่นล่ะมาสมัครเป็นคนขับรถแล้วล่าสุด คนละความหมายเดียวกันบ่แม่ว่างไหนเป็นตาว่าคนขับรถแข็งไหมแข็งครับแม่มันนะ
ลองมันจะไหนไปหาถามคนครับ
เออก็ถามอยู่น้ำกันล่ะเขามาสมัครน้ำกันล่ะเขาพ่อนะผมขับได้พ่อผมขับได้พ่ออยู่บ้านเลยเขาว่า
ไปถามเขาแข็งไหมล่ะลูก
พ่ออยู่บ้านเลยพ่ออยู่บ้านเลยเดี๋ยวผมดูแลเองพุ่นนะ
คนมาถามว่า ขับรถแข็ง
เจ้านี่ขี่คุยบอกว่าเจ้าแข็งบ่จะขับรถน่ะสนุก
ขับรถแข็งไหม ห่วย เจ้าบ่ได้ถามว่าขับรถแข็งไหมเนาะคำถามที่สอง
แม่นบ่
ก็ถามว่าถิ่มไว้แล้วคำถามน่ะ
ข่อยความหมายข่อยคือถามว่า
ขับรถได้ไหมลูก ขับได้ครับแม่ขับเป็นนะจบแล้วไปแล้วไปแข็งไหมเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิถามต่อความคือถามต่ออยู่แต่ความหมายมันบ่ได้ถามต่อหรอกความหมายมันไปถามแนวอื่นน่ะเขาก็ตอบว่าแข็งครับแม่
แล้วถ้าไลฟ์สดตัดไปแสดงว่าโดนมาสั่นไอ้ฟ้าวะ
หืม
แสดงว่าโดนสั่น ฟ้าเป็นตาเอาไปโพดว่าเล่าเนี่ย ว่าสั่นน้องรถ แล้วก็ฟังอยู่น้ำข่อยนั่นแหละ มือที่เขาเว้าน่ะ
น้องฟ้าน้องฟ้า แสดงว่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดป่านชายแดนเขมรหมดเด้อเนี่ย
บอกอีกแล้ว
<laughs>
ความมั่นคงเขาไปบอก
เฮ้ยบ่ซีเรียสดอกเขาเจ้าก็บ่ซีเรียสเด้อ
ไม่ได้หนีจากกันลุงคันมีคนดูแลได้คันเขาว่าเขาขับแข็งอีหลีก็คือ เขาพร้อมที่จะสมัครกะมา คันเศร้าอยากเต้นละบ่พ่อเอ้ยเลยว่าอย่างสี
นั่นล่ะเวลาเว้าเวลาถามคนถามมันเข้าใจ
นั่นล่ะก็เลยบอกกะมาขับที่แล้วข่อยสิไปอยู่บ้านนี่เฮียนข่อยกำลังปูกระเบื้องอยู่นี่กำลังยาก
เออขับได้พ่อเอ้ยเด้ ขับได้เด้แต่ขับบ่ได้ว่าแต่ขับเด้อขับแข็งไปล่ะติ
อ๋อ
เออเทิงขับไปนี่ล่ะแม่เทิงขับเทิงแข็งไปนี่ล่ะ
เห็นกาแฟ ข่อยให้เจ้าเบิ่งหยัง
หืม เบิ่งหยัง
มาสาราสวดอยู่ในไร่ข่อยอยู่เนี่ยข่อยไปเบิ่งตะกร้าว่ามันเป็นตะกร้า
เบิ่งหยัง
เขาจัดโปรจัดหยังจังใดไปเบิ่งดูข่อยสิได้ปักหมุด
พี่น้องต้องเบิ่งเจ้ากับปากรถตัว
มันไม่ได้ไม่รู้ว่าของข่อยมันเป็นตะกร้าปัจจุบันหรือตะกร้าอะไรมันไป balance กันกับไอ้ของ YKK ไหม
อ๋อ
จะมีเวลามาขับหรือเปล่า ก็ต้องเศร้าเต้นแล้วค่ะอยากขับ
จะให้ข้อยเบิ่งอิหยัง
เบิ่งว่าตะกร้าเจ้ามันขึ้นว่าอีหยัง
ตะกร้าข้อยขึ้นว่าอิหยัง
มันขึ้นโปรอะไรโอ้ย คือเมียน้ำเถอะเนาะ
นี่ล่ะอันที่เฮ็ดงานแต่ว่าศึกษางานซะก่อนมายากคนอื่น
คนอื่นจังได๋น่ะ ถ้าจะมาขับรถคันนี้ก็ต้องอำลาทุกสิ่งทุกอย่างฮะแล้ว
อ๋อ
ใส่โปเก่าติ
นี่เดียว อ๋อ
ยังไม่เปลี่ยนติคือใช้อะไรกันเนี่ยทำไมอยู่ในนั้นมันเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะ
นี่ไม่สิติเลย
มันเป็นโปรเดี๋ยวทุกคนขอ
ใจเย็นๆ
แม่อุ้มขอถามเรื่องสาระแบบเมื่อกี้นี้ที่ไลฟ์มายังไม่มีสาระ อยู่ในอันบ้านไว้เคอ่ะ มันเป็นโปรอย่างอยู่ แม่อุ้มยันตะกร้าแม่อุ้มบ่อัปเดต เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่ เต็ง
ถือปะ
บ่เห็นหุงอย่ามาใกล้บ่เห็นหุง อย่าเลียนลงมาเบิ่งโปรก็คือเบิ่งโปรอันนี้คือโปรวันที่พรีเซนเตอร์เขาเปิดไงล่าสุดอ่ะ
อันนี้ทำนี่ตัว
ผู้ใดคุยแชทกับเขาแล้วไปได้นะโทรหาพี่จีให้หน่อยป่ะ
บ่ผู้ใดคุยแชทเดี๋ยวนี้บ่มีดอก
ไม่คุยแชทโทรไลน์อ่ะโทรบ้านเขียวอ่ะ โทรกลุ่มก็ได้แชท หาพี่เจซิว่าตอนเนี้ยตะกร้ามันเป็นตะกร้าปู290เหรอ11290เขาแดงตะกร้าไม่อุ้มไม่มีตะกร้านี้มันปรับมันทำไม่ได้ เขาบ้านเขียวว่าแม่ในเขาไปซ่อมเมืองผู้สาว
บ่แม่น
ไม่ แม่มันมีส่วนลดอยู่ค่ะไม่แม่อุ้มกลัวมันไม่ตรงกันอ่ะก็จะถามหลังบ้านก่อนลืมพอจะขึ้นไลฟ์ขี้เกียจลงไลฟ์ลืมข่าวว่า
ลืมข้าว เจ้าขายสบู่
เขาใช้อะไรอยู่เพราะเมื่อคืนขายแต่สบู่ไง
จบคุยกันเล่นนะ
ขายสบู่ซะแล้วสินะ
คุยกันเล่น จบ
เพิ่มเซรั่ม
คอยสร้างซื้อ
เพิ่มสบู่กัน
ยานั่ง มันขายบนนอกยานั่งไง ย่านาง
แม่อุ้มปักหมุดที่ น้องสบู่อุ้มรักนะคะ สบู่อุ้มรัก หนึ่งในหนึ่งตัวช่วยในเซตหน้าใสของเรา แม่อุ้มโชว์แค่2ตะกร้า เข้าไปดูได้นะคะ ใน showcase ในหน้า showcase หรือในอะไรของตัวแทนนะคะ นี่ ปักน้องอุ้มรักให้นะคะสบู่300อยู่ไหนแม่อุ้ม2ใช่ไหม2กระสอบใช่ไหม อ๋อเขาส่งผิดใช่ไหม ต้องทักถามหลังบ้านเพราะว่ามันเยอะ ไอ หลังบ้านเฮ้า มือที่พรีเซนเตอร์เขาไล่ทั้งครัว หลังบ้านยึดเป็น10คนแพ็คเป็น10 มือเป็นละวิ่งค่ะเพิ่งไม่ได้รับไม่ได้นอนจนหอดหมู่บ้านเนี่ย เพื่อจะให้ของออกไปให้ทัน เพราะมันทั้งหมด 2,000 บ้านเนาะ เอาจริงๆค่ะแล้วมันก็เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆในโปรนั้นนะ มันก็เลยทำให้แบบ หลังบ้านทำงานหนักกันนิดนึง เอ้าเหรอ งงแสดงว่าใช้ตะกร้าเดิมเหรอเดี๋ยวแม่อุ้มคุยกับหลังบ้านวันนี้ยังไม่ประสานงานกับน้องเลย ข้าจะหลายเรื่อง น้องยู่มาขึ้นกับพิมพ์ ก่อนล่ำเตรียมสคริปต์ ให้แต่ละคน ทั้งถามว่า คุณชายของเธอน่ะสิมาฮอดจากโมง แนวเล่นอยู่โคราชงานแรกเนาะจะไปถามต้นอ้อก่อนว่า สิฮอดอีหลีบอก3 ทุ่ม 3 ทุ่มขึ้นมาต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเพราะน้อง จะทำฉากให้พี่ลง ให้พี่อะขึ้นฉาก กลัวว่ามันจะเสียฉากถ้าสมมติว่าเขามาช้าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ขึ้นฉากใกล้ๆจะสุดท้ายก็ได้ ไม่รู้เขียนอะไรให้กัน เลยบอกว่าแม่ๆฝากความหวังไว้ที่เขาไหม เขาเขียนให้ฟินหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเขียนให้พระเอกตุยยิงสิพวกเจ้าสิยากเด้ เมื่อใดอารมณ์เมื่อใดผิดกันก็มาเขียนให้พระเอกตุย แม่ให้น้ำเนี่ยใส่ชุดเพชรรอๆมาออกมา ถึกโตไล่กัน เฮ็ดให้ตุยให้เสีย ยากอีกว่าแม่ รับไม่ได้เห็นป่ะ ช่วงนี้เอาอกเอาใจเด้อเขาสิเขียนให้ตุยเด้พี่ๆเอ้ย บทน่ะ <laughs> ถ้าจะแตกแตนขนาดนี้ต้องไลฟ์คู่เดียวละแน่นอนค่ะพี่อูแตกแตนแน่นอนค่ะ มีแม่บ้านพี่ไปหน้างานอยู่วันที่โอเคไปดูลูกไส้เด้อไปลูกไปค้ำเอาว่าลูกไส้จะใส่ชุดเป็นแบบเดี๋ยวแม่บ้านพี่ๆข่อยสิท่วงหมู่เจ้า ยายข่อยว่าสิละค่าสุดเพชรมาผัวข่อยเบิดเงินแล้ว ข่อยให้ไว้ใส่ธุระอย่างอื่นมันเอาไปเปย์สุดเพชร อันลูกเบิดละเด้ เพิ่นเปย์สุดเพชรลูกไส้เพิ่นเบิด นั่นนั่นสนอง บอกจังซี่นี่ว่าส่งสิเปย์สิเปย์เนี่ย บ่ได้ว่าสิเปย์ อันคิดตันนั่นชาวะรอบกี่ปานนั้นแหม่ โอ้ยเจ้าสู่คนคักเนาะพญตุ่มเนาะย่านตะแพ้ข่อยเนาะซั่นดอก ข่อยเราเป็นผู้จ่ายเด้ข่อยบอกว่าของข่อยแต่ละมื้อแต่ละดีข่อยจ่ายหลายอย่างเจ้ามีเงินจะจ่ายค่าสุดเพชรพี่ๆเลย ส่วนนี้เด้อข่อย เจ้ายืมข่อยบ่นี่แล้วแต่สิว่าโอ้บ่เป็นหยังดอกภาษาส่ำนี้ข่อยเฮ็ดให้เขาได้เสมอละว่าแต่ลูกแต่เต้าว่าซั่นแล้ว เอ้ยเพิ่นก็บอกพี่หมายเองว่าเอาเลยครับตามสบายเอาเต็มที่เลยครับว่าซั่นเพิ่นว่าชุดไม่มีนะคะชุดมันจะต้องแบบถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะไม่ได้ไม่ทันเลยค่ะ โอ้ยโทษค่ะ แล้วจะปักยังไงคะเอาถ้าเป็นพลาสติกกลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมหน้าตาน้องอะค่ะว่าซั่น แต่ถ้าเป็นโคปี้ก็จะแบบ ยืนข้างนางเอกก็จะเหลื่อมน้อยกว่านางเอกอะเด้นางเอกอะ ของเขามีแต่ของแท้เบิดเนาะว่าซั่นเอาของแท้บ่ค่ะซั่น จัดมาดูครับซั่น สุดเพชรผู้ชายบ่นี่พวกเจ้าเบิ่งว่าเพชรเลี่ยงกันขนาดใด คิดตันเลี่ยงกันขนาดใด เอาเลยครับว่าซั่น ค่ะชุดเพชรจ้างวงยูกิแบนได้ทั้งวงเลยแมนสุดเท่านั้นค่ะมาจิ้มสบู่ซอยข่อยเลยแม่แม่บ้านใดกะว่ามาบ้านพี่อยู่บ้านพี่พี่บ้านยูกิอันใดกะว่ามาซอยกันเด้อหมู่เจ้า พญายตุ่มไปหาทุ่มทุนสร้างกับพระเอกค่ะเกือบกระตัดไม่ค่ะเกือบนี้แม่อุ้มใส่ เพิ่นได้มาเอาเจ้ากระเสิร์ชหาให้ลูกทำแม่ เสิร์ชหาให้ลูกทำแม่ละเจ้าคำบอกในวงการหาตัดสุดอยู่ไหม ข่อยก็เป็นคนธุระให้เบิดทั้งพ่อทั้งลูกเอาแม่เสิร์ชยังเนี่ยพ่อกับเจ้าเฮ็ดไปนี่ กดดันอยู่ข่อยผู้เดียวพี่น้องเอาเฮ็ดทำแม่เฮ็ดทำแม่อยู่คนลูกอะแม่แม่ได้สุดให้พี่ๆยังเนี่ย เพราะว่า ค่ะแม่อุ้มนะสงสารก็มูจิ้มไปเนี่ยค่ะ ผู้ดำเนินงานนะคะเนี่ย แน่นอนค่ะอีหลีพ่อตุ่ม ข่อยยืมเงินเขา ในบัญชีเขาของข่อยน่ะ ข่อยมี limit ในการจ่ายในแต่ละวันเพราะข่อยต้อง standby เรื่องบ้าน ข่อยไม่สามารถทำได้ข่อยก็เลยโอนไปไว้บัญชีนั้น เพื่อให้เขา standby บ้างเวลาค่อยต้องการเงินด่วนๆฉุกเฉิน ค่อยจะจกออกจากของเขาของข่อยทุกอันนี่ข่อยจะไม่ limit เบิด ของลูกจะไม่ยุ่ง คือค่อยจะเอาไว้เฉพาะที่แบบ วันนี้จะใช้อะไรจะช่างจะเบิกยังไงซื้ออะไรยังไงเท่านั้น แล้วค่อยก็ standby บัญชีพญตุ่มไว้ บัญชี standby แล้วค่ะ ใดๆคือได้เกิดการเปย์ชุด พระเอกไปหมดแล้ว ศูนย์บาบันนี้ศูนย์คักบันนี้มาจิ้มให้หน่อยค่ะจิ้มสบู่ให้หน่อยค่ะ จะได้มีเงินไปจ้างค่าแต่งหน้าคือว่านั่นแหละ บริษัทน้องเฟิร์สเนี่ยได้แปะโป้กันไว้ฮอด3 ปีทั้งหน้า แล้วแม่ก็อีก3 ปีมาตอบแชท <laughs> สร้างแต่งหน้าตัดแล้วไซส์นี้ใส่คนเดียวด้วยค่ะว้าวแมนเฮ็ดข้าวหนาก็ได้ใส่อีกเด้ คนอยู่วางสิละข้าวหนาก็ตัดให้เราใหม่ตัวตัดตรงกันสีเดียวกันอ้าวสูที่ตั้งตัดแต่สูตรเป็นเหมือนสูก็ตั้งคณะทำแม่ทันดอก ข่อยศูนย์ไว้ล่ะ สูที่ตั้งตัดแต่สูตรเพชรอยู่นี่สูกับพระกันตั้งคณะโลสนะเป็นพระเอกนางเอกเองโลสนะสูตัดแต่สูตรเพชรเล่นอยู่นี่สนะตัดคู่ตัดคู่อยู่นี่สบายบอก <laughs> จบข่าวแม่ยายอุ้มได้กล่าวไว้ อย่าล่ำดูอย่าล่ำดูมันเปลือง <laughs> เก็บคืนจากพระเอกเลยค่ะแม่อุ้ม ข่อยใส่ยุกีเก็บคืนให้เบิดนั่นล่ะ คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสองว่าซั่นค่ะอยากได้ฮอดหุ่นข่อยอยากได้ฮอดลูกสาวข่อย หมู่เจ้าว่าเขามาเพื่อหยังนี่ เขาบ่ได้ย่านข่อยเด้อที่บอกให้ข่อยไปเอาน้ำเขาจังไดเพราะว่าบ่ให้ข่อยไปเก็บน้ำเขาให้เจ้าไปเก็บน้ำเขาซั่น
จะไปถามซะ
เป็นหยัง
เดี๋ยวไปถามเรื่องคำถามก่อนนาน
ถามว่า
มาเพื่ออย่างมาเพื่ออย่าง ไว้เขาตอบตรงไงหลังทวนนะ
บอกว่าถามแล้วถามแล้วสรุปเอาจังใดนี่ เอาทั้งสองครับแม่ว่าซั่น อ้าวเจ้าคือมีแต่แนวเอี่ยวสิเอาสิเอาสิได้ทะบัด
ว่าเอาตั้งอีเฟิร์สเอาตั้งอีกีจังได๋ซั่น
ผมรักมักน้องมาโดนแล้ว <laughs> แล้วแต่ทางแต่งหน้าบ่ บ่ ถามว่าเรื่องหุ้นกับลูกสาวนี่เลือกมาคันเอาลูกสาวแล้วสิบ่ให้หุ้นซั่นเนาะ
เอาหุ้น
เอาทั้งสองครับอ้าวยังง่วงงอดหุ้นอีก
เอาหุ้นก่อนครับ ลูกสาวไว้ที่หลังเลย
หืม เขาบอกว่าอย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนว่าซั่น ไล่สุดเพจกูข่อยใจจังนี้ก็เฮ็ดให้มันคุ้มค่าแท้แน่นอนบ่ต้องห่วงค่ะ ให้คุ้มแท้ๆล่ะ เปิดเผยจริงใจดีนะตรงๆโอ๊ยก็ว่าเท่านั้นเหลือแต่สิว่างนี่ก็ตามพวกเจ้าเห็นนั่นตัว เว้าอ้อมความหน้าอ้อมความหลังก็สิว่าข่อยเป็นคนขี้ตอแหลโกหกตอแหลอีกแล้ว
หมุนหวย
ข่อยหนหวยข่อยเว้าบ่เป็นหรอกความตัวคน เว้ามาโลดอะไรก็คืออันนั้นล่ะแล้วตามหัวมันแหล้ว มันพากันจังซี่ก็จังซี่ตัวเฮ็ดจังใด เท่านั้นซั่นตัว เขาก็บ่ได้ปิดบังแหม
มันก็สาวดาวมีไว้เบิ่ง
หนุ่มและสาวดาวและเดือนมันก็จะมีโมเมนต์แบบนี้ค่ะ เป็นธรรมดา ถามว่าอยู่ในสื่อไหมมันก็ธรรมดา ยิ่งปิดคนยิ่งอยากรู้ยิ่ง เปิดว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอก เวลาผิดกันมาคนรู้ทั่วประเทศนั่นแหละ คนผิดกันมากคนไห้น้ำทั้งประเทศขึ้นกันมากคนกับฟินทั้งประเทศ ตอนนี้กาแฟมาส่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คนกันแล้วอยากรู้ว่ามันคือเอียงมันคือเอียงอะไร บัดนี้เสียถามเขาเอาเองได้บัดนี้ <laughs> พ่อกับแม่ก็เบิ่งแต่หูดูแต่ตามาตลอดเวลาแล้ว เนาะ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 แบบนี้ตรงๆดีบ่ต้องแอบแมน ข่อยค้านแอบ ข่อยเป็นคนจังซี่ตัวมันเที่ยก็บ่ดีดอกว่ามันก็ว่าคนก็ว่าแอบแน่มันเสียไปเฮ็ดหยังล่ะอายุก็พอถึงแล้วล่ะเอ้าก็ธรรมดาก็ต้องมีเข้ามาอายุส่ำนี้ข่อยก็มีคนมาเตาะข่อยคือกันล่ะ แล้วแต่เฮาสิคบบ่คบอะนะคันเขาตัดสินใจว่าสิคบก็คบเขาเป็นหยังหมู่ข่อยมีตั้งแต่อยู่ม.2เขาแต่งงานกันซุมื้อนี้เขาก็ happy ending ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองอยู่ เขาก็ประสบความสำเร็จพร้อมเด้เป็นข้าราชการชั้นสูงทั้งคู่เลยชั้นผู้ใหญ่เลย เขาก็คบกันมาแต่ม.2ผู้ลางคนก็เลิกคบกันเร็วก็เลิกบางคนก็ไปพ้อกันมหาลัยก็เลิกคือเก่า คันมันบ่แม่นมันก็คือบ่แม่นคันมันแม่นมันก็แม่นผลักไสไล่ส่งแล้วมันก็บ่ไปพี่น้อง คันมันสิแม่นเด้นี่ เลิกกันจักรอบมันก็กลับมาหากันอีก
พ่อไปซื้อหมู
ซื้อไส
นี่แหล้วตารางนี่แหล้ว
มีอยู่แต่
นี่เซเว่นเหรอ เอาจักสองแพ็คก็พอ
พ่อซื้อผลไม้ไหมนะที่ยายนะเราขายอยู่ข้างเนี่ย
แม่กินหยังโอ้อยากกินหยัง
ส้มโอกับมี แม่อยากกินมี่ก็โอ มีโอ
โอนี่คือหยัง